สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ นะถ้าเราใช้ชีวิตนะครับมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะอาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตก็ดี รวมกับเรื่องของการเจริญสติภาวนาก็ดีนะที่เข้าใจเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์นะภายในจิตใจตัวเองนะครับ ต้องบอกว่านะคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้นะครับถ้าไม่ได้เจริญสติภาวนาเนี่ย เราอาจจะเสียเวลานะไปอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ นะครับทำให้เรา พบเจอความทุกข์ นะไม่สามารถที่จะดับทุกข์ในปัจจุบันได้นะครับแล้วก็เพ้อฝันนะถึงอนาคตนะเพ้อฝันถึงสิ่งดีๆนะที่จะพบเจอความสุขต่างๆนะครับมันคลิปนี้จึงมาชวนคุยกันนะให้สตินะว่าเราเนี่ยนะครับอย่าเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ นะครับอย่าเสียเวลานะครับอยู่กับคนที่ไม่ใช่ นะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าหมายความว่าไง นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ เสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่ใช่นะทำให้เกิดความทุกข์หาความสุขได้ยากที่ปัจจุบัน นะหลายคนก็เลยเพ้อฝันไปถึงความสุขในอนาคตนะซึ่งก็คือเป็นการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเอง นะแต่วันนี้นะครับจะพูดให้ฟังว่าอย่าไปเสียเวลานะครับอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่อย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่นะหาสุขในปัจจุบันให้เป็น ดับทุกข์ในปัจจุบันให้เป็นนะครับแล้วเรื่องอนาคต เราไม่ต้องคิดนะครับมันก็จะดีเองนะรวมถึงการข้ามไปในภพชาติต่อไปด้วยนะซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดคุยให้เห็นภาพกันนะครับ ท่านที่ต้องการเข้าใจเรื่องราวนะเกี่ยวกับชีวิตนะความสุขที่แท้จริงนะครับความทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย การอ่านหนังสืออย่างเดียวหรือการฟังนะจากคนอื่นพูดอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะครับจริงๆแล้วต้องไปฝึกเจริญสติภาวนานะการดูจิตดูใจตัวเองนะครับว่าจิตใจตัวเองมันทำงานได้อย่างไรความทุกข์นี้เกิดจากเหตุอะไรนะครับแล้วความดับทุกข์นี้เกิดจากเหตุอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนะเพียงแต่ว่าการพูดในคลิปเนี่ยจะพูดให้เราฉุกคิด ให้เรามองเห็นนะครับซึ่งผมก็ นำเนื้อหาที่พูดในคลิปเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยนะให้กัลยาณมิตรนะเพื่อนผมนะครับซึ่งสมัยเรียนด้วยกันนะมีมัธยมบ้างนะครับในมหาวิทยาลัยบ้างนะครับได้ ฟังกันนะเหมือนกับที่ผมมองหลายท่านนะครับที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับที่อยู่ ในช่องนี้นะครับนะได้ยินได้ฟังกันนะจะได้เป็นข้อคิดสะกิดใจนะครับนะผมจึง มาเล่าสู่กันฟังว่าข้อคิดสะกิดชีวิตเนี่ยถึงกัลยาณมิตรทั้งหลายนะควรจะมองชีวิตนี้อย่างไรนะครับ แต่ท่านจะมองเห็นชัดเจนขึ้นนะเมื่อท่านเจริญสติภาวนานะดูจิตดูใจของท่านเป็นนะทั้งทำสมถะภาวนาคือสมาธิแล้วก็ทำวิปัสสนาภาวนาคือปัญญานะครับ ข้อคิดสะกิดชีวิตนะครับถึงกัลยาณมิตรทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งผมเนี่ยทำอยู่นะครับแล้วก็พบว่ารางวัลนะครับของชีวิตแบบนี้เนี่ยนะมันเกิดจากความเรียบง่ายสงบนะสันติแล้วก็สมดุลนะครับนะลองมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะหนึ่งนะครับต้องมองให้เห็นว่าชีวิตนี้น้อยนักนะคนเราเกิดมามากสุดนะ100 ปี นะหลายท่านเนี่ยตอนนี้อายุไปเกษียณแล้วนะครับนะบางท่านนี่ก็จะเห็นข่าวเห็นไหมบางคนอายุยังไม่ทันถึง60เลยนะบางคนนี่อายุไม่ทันถึง70เลยก็ต้องลาจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตนี้น้อยนักนะครับแต่สำคัญนักนะใช้ให้คุ้มค่านะอย่ามัวแต่โทษนู่นนี่นั่น หลายคนเนี่ยนะครับนะมัวแต่โทษนะความทุกข์เกิดจากสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นโทษภายนอกนะแต่ไม่เคยเห็นโทษทุกข์นะที่เกิดขึ้นภายในจิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนักใช้ให้คุ้มค่าอย่ามัวแต่โทษนู่นนี่นั่น2นะครับจงใช้เวลา รีบทำกับสิ่งไหนที่ใช่ อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าถ้ามีความทุกข์เกิดขึ้นนะลองหาว่าสิ่งไหนที่ใช่ที่จะดับทุกข์ได้อะไรคือความสุขที่แท้จริงนะจงใช้เวลารีบทำกับสิ่งไหนที่ใช่ อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่นะครับ3นะครับจงใช้เวลาที่มีอยู่ร่วมกับกัลยาณมิตร หรือมิตรแท้ อย่าเสียเวลาแม้เล็กน้อยนะครับไปกับศัตรูหรือมิตรเทียมนะครับ คือหลายคนนะครับใช้เวลานะไปมัวแต่เกิดความทุกข์นะกับ มิตรเทียมหรือเกิดความทุกข์นะกับศัตรูนะที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราแย่ จนหลงลืมไปนะครับว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรจะเสียเวลาแม้เล็กน้อยไปกับศัตรูหรือมิตรเทียมเลยแต่จงใช้เวลาที่มีอยู่ร่วมกับกัลยาณมิตรมิตรแท้นะที่ทำให้ชีวิตเราดีมีความสุขนั่นเองนะครับ4นะครับ จงมีความสุขกับปัจจุบัน นะครับวันนี้และทุกวันนะครับกับลมหายใจเข้าออก หากเจอทุกข์ให้รีบดับทุกข์ทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับเรากำลังมีความหลงนะครับอยู่กับความโลภ เรากำลังมีความหลงนะอยู่กับความโกรธ นะเรากำลังมีความหลงอยู่กับความไม่รู้ นะครับทำให้เราเนี่ยเสียเวลากับสิ่งต่างๆเหล่านี้มากซึ่งผมเรียกว่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ นะเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่ใช่ จงมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน นะวันนี้และทุกวันกับลมหายใจเข้าออก นะครับหากเจอทุกข์ให้รีบดับทุกข์ทันทีนะครับไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับอย่าไปเสียเวลากับความโลภความโกรธความหลงนะครับ5ครับ หากชาติหน้ามีอยู่จริง เราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความทุกข์น้อย มีความสุขต่อไปต่อไปแล้วก็ต่อไป แล้วก็อยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรหรือมิตรแท้นะครับในชาติหน้านั้นอย่างแน่นอน เห็นไหมครับนะถ้าเรายังคิดถึงเอ๊ะชาติหน้ามีไม่มีเนี่ย แต่ทุกวันนี้เราทุกข์ละ ถ้าเราทุกข์ปัจจุบันให้รีบดับทุกข์ทันที แล้วอยู่กับความสุขปัจจุบันให้เป็นกับลมหายใจเข้าออก นะไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เป็นดับทุกข์ที่ปัจจุบันเป็นเนี่ย นะหากชาติหน้ามีอยู่จริงนะเราตายจากโลกนี้ไป นะเราต้องกลับมาเกิดอีกเนี่ยเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความทุกข์น้อยมีความสุขต่อไปต่อไปและอยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรหรือมิตรแท้ในชาติหน้านั้นอย่างแน่นอนนะครับ และ6นะครับ ไม่อยากทุกข์ตลอดกาลนะครับก็ทำนิโรธนิพพานให้แจ้งนะไม่ต้องเกิดอีกตลอดไป นั่นแหละครับการดับทุกข์สนิทก็คือการไม่เกิดเพราะการเกิดมานะมันก็ต้องพบกับแก่เจ็บตายนะเสมอนะครับ มันชีวิตเนี่ยเป็นของเราเองที่จะเลือกนะจงเลือกใช้เวลาของชีวิตอยู่ในสิ่งที่ใช่คนที่ใช่นะอย่าเสียเวลาของชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่นะครับ เพราะชีวิตเรา นะมันเรียกว่าน้อยนักแต่สำคัญนักใช้ให้คุ้มค่านะครับอย่ามัวแต่โทษนู่นนี่นั่นนะ อย่าเสียเวลาไปกับความทุกข์ แต่จงใช้เวลาเพื่อดับความทุกข์นั้น นี่คือสิ่งที่มาแบ่งปันกันนะครับเป็นข้อคิดสะกิดชีวิตถึงกัลยาณมิตรทั้งหลาย สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นความมีกัลยาณมิตรนะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเดินบนเส้นทางหนทาง ที่จะ พบความสุขที่แท้จริง ลด ความทุกข์ นะครับประโยชน์ของความมีมิตรกัลยาณมิตรนะครับ ผมจึงบอกไว้นะครับในข้อคิดสกิดชีวิตถึงกัลยาณมิตร นะใน ข้อ3นะครับ ท่านจงใช้เวลาที่มีอยู่ร่วมกับกัลยาณมิตรหรือมิตรแท้อย่าเสียเวลาแม้เล็กน้อยไปกับศัตรูหรือมิตรเทียมนะครับ สำคัญนะครับ เพราะผมเองมีประสบการณ์เหล่านี้มานะต้องบอกว่าบางทีเราเสียเวลาหลงโกรธ นะกับมิตรเทียมศัตรูไม่มีประโยชน์นะจงอยู่ใช้เวลานะกับมิตรแท้กัลยาณมิตรจะมีประโยชน์ นะจงใช้เวลานะครับรีบทำกับสิ่งไหนที่ใช่อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ นะครับเพราะชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก จงมีความสุขกับปัจจุบัน วันนี้และทุกวันกับลมหายใจเข้าออก หากเจอทุกข์ให้รีบดับทุกข์ทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับเพราะทุกข์และความดับทุกข์มันอยู่ภายในจิตใจเราเอง นะหากชาติหน้ามีอยู่จริงเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความทุกข์น้อยมีความสุขต่อไปต่อไปและอยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรมิตรแท้ในชาติหน้านั้นอย่างแน่นอนและถ้าเราไม่อยากทุกข์ตลอดกาลก็ทำนิโรธนิพพานให้แจ้งนะครับจะได้ไม่ต้องเกิดอีกตลอดไปเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อคิดสะกิดใจนะครับสำหรับกัลยาณมิตรทุกท่าน นะทำให้ชีวิตเรามีความสุขในปัจจุบันดับทุกข์ได้ในปัจจุบันไม่ต้องเพ้อฝันถึงความสุขความดับทุกข์ในอนาคต เพราะถ้าเกิดเราทำแบบนี้เป็นนะครับเราต้องเกิดอีกเราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆนะจนกว่าเราจะถึงนิพพานนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ